การเสแล้วก็ฝ่ายบริการครับ จากว่าเป็นหน่วยที่ อยู่ในพื้นที่และมีทรัพยากำลังพอที่จะสนับสนุนได้ แล้วก็ความสำคัญของไทยก็จะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติทั้งสิ้นนะครับล้อลงมาจนถึงสุดท้าย ไม่ได้ขอซื้อเลยใช้ อันนี้บังเยอะ
โอ้ลำบากมาก
ใช่ใช่ครับ
บ่อยครั้ง จะบินมาครับ
เป็นหัวทั้ง ไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวเวลาไม่ทัน เดี๋ยววนนะผมให้บรีฟเลย บางหมานครับมา
พยายาม ทำในสิ่งที่ พวกเราที่ชาวสงขลาจะได้รับแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากเราเจอจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งในจังหวัดสงขลา หลังจากที่เราห่างหายว่าท่านผบ.ทำคนเดียวแล้วทุกอย่างจะเกิดมันก็ไม่ใช่หรือผมทำคนเดียวแล้วทุกอย่างจะเดินหน้าที่จะถึงนี้ก็น่าจะเป็นการ เปิดให้คนมาเลเซียเข้ามาโดย ถ้ำมรกตผาชมพูสิ่งเหล่านี้ขอให้พวกเราช่วย
นะครับสนับสนุนการจัดงานต่างๆนะครับในจังหวัดสงขลาอย่างล่าสุดก็
มรดกโลกนะครับวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ความเป็นมาต่างๆเนี่ยเรามาเล่าเรื่องแล้วก็สร้างความคิดริเริ่มที่จะทำนะครับนับว่าจะเป็นผลประโยชน์ของชาติอย่างยิ่ง
นี้ ก็ มาสำรวจ เกาะหนูเกาะแมวครับเป็นจะประกาศให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนของจังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากทาง ผู้บัญชาการฐานเรือ ฐานทัพเรือสงขลานะครับอำนวยความสะดวกในการนำเรือ ออกมาเยี่ยมชมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับ ถ้ำมรกตผาชมพูเนี่ย ผมคิดว่าคนไทยเรายังรู้จักน้อยนะครับ แต่วันนี้ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เราก็จะเปิดแหล่งท่องเที่ยวอันนี้นะครับ ตัวผมเองแล้วก็ทางททท. ได้มาเยี่ยมชมในวันนี้ก็จะเป็นการเปิด แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่อีกแหล่งหนึ่ง